สาวๆไม่ต้องห่วงนะฉันสั่งทุกอย่างที่จะมาสำหรับบ้านแล้ว โอ้เขามาส่งแล้วล่ะนี่มันเร็วมาก เอากล่องของแต่ละคนไปแล้วไปทำความสะอาดบ้านกันให้สวยงาม นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยมีหนูในที่เตียงของฉันได้ยังไงเอามันออกไปนะไม่เอาออกไปที ไม่เป็นไรหรอกนะหนูตอนนี้น่ารักจะตายฉันเอามันไปเอง โอ้ยกำจัดหนูได้แล้วขอบคุณนะตอนนี้มาสร้างบ้านกันดีกว่า เห็นว่าทุกคนเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดบ้านนั่นมันถูกต้องแล้ว เราต้องทำความสะอาดบ้านให้ปราศจากฝุ่นใยแมงมุมและสิ่งมีชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ ฉันรู้แล้วต้องทำอะไรต่อนี่ไม่ใช่ของฉันแน่นอนเอมม่าโทษทีไม่ได้ตั้งใจ ใจเย็นๆก่อนสิไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฉันมีขนมอร่อยๆให้เธอด้วยอยากกินไหมล่ะ โอ้จริงด้วยไอเดียฉันมีกระป๋องพริงเกิลตั้งมากมายมาแปะที่บ้านให้ทั่วเลยมันทั้งสวยและก็อร่อยมากด้วย เฮ้ยแมรี่ห้ามกินขนมของฉันนะ ต่อไปเราต้องทาสีหลังคา ฉันว่าสีฟ้าต้องเหมาะมากแน่ๆ เป็นไงล่ะมันดูสวยมากกันเลย โอ้ยยังไม่แห้งเลยอะ งั้นต่อไปมาประกอบสนามแข่งรถบนหลังคากัน มันสนุกมากที่ได้แข่งรถบนนี้ วุ้ย มันออกมาเจ๋งจังเลย ตอนนี้มาติดธงบนหลังคาเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าใครอยู่ที่นี่ แมรี่เกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างเรียบร้อยดีฉันแค่อยากติดบ้านด้วยกระดาษโพสต์อิทสีเหลืองนะแต่มันไม่ได้ผล งั้นมาลองอีกครั้งดู โอ้ขาดอะไรไปอีกอันนึงนะ โอ้อยู่นี่เอง ตอนนี้มันยอดเยี่ยมมาก ต่อไปฉันจะปล่อยลูกโป่ง ลูกโป่งเยอะๆจะสร้างบ้านที่สวยงามที่สุดในโลก และมันจะเหาะไปบนฟ้าได้ด้วย โอ้ย แล้วนี่มันจากไหนกันแมรี่ลูกโป่งของเธอหรือเปล่าโอ้ใช่แล้วเธอมีบ้านที่วิเศษมากเอมม่าเห็นบ้านแมรี่หรือยังฉันมีบ้านที่ฟรุ้งฟริ้งที่สุดในโลกมันทั้งน่ารักและก็สดใส พวกนั้นตกแต่งบ้านเสร็จแล้วแต่ฉันจะทำยังไงดีล่ะ ใช่แล้วฉันมีพรมสีชมพูในกล่องเอามันไปติดกันเลย โอ้ให้ตายทำไมไม่ติดล่ะ ต้องทำอะไรสักอย่างโอ้ยนิ้วของฉัน ฉันไม่อยากทำอะไรแล้วอะ แต่ว่าฉันรู้ใครสามารถช่วยฉันได้ สวัสดีค่ะช่างก่อสร้าง มานี่เลยค่ะตรงนี้ ช่วยติดพรมสีชมพูสวยๆที่บ้านของฉันด้วยนะคะ ทำเลยได้ครับคุณหนู โอ้โหมันออกมาเจ๋งแน่นอน บ้านของฉันต้องน่ารักที่สุด ทำไมฉันไม่โทรหาเขาก่อนหน้านี้นะ โอ้น่ารักจังเลยหัวใจนี้ ขอบคุณสำหรับงานดีๆนะคะ โอ้ใช่ต้องจ่ายเงินด้วยแน่นอนนี่สำหรับคุณอันเดียวพอแล้วน่าจะพอนะลาก่อน เราทำสำเร็จตีมือกันหน่อย เป็นกล้วยที่อร่อยจังเลย โอ้ฉันต้องการกล้วยที่สนามหญ้าของฉันด้วยล่ะ พอจะได้กินกล้วยอย่างไม่สิ้นสุด ฝังเปลือกแล้วก็รดน้ำ ว้าวสวยจังเลย ดูสิต้นกล้วยของฉันโตแล้วผลแล้วด้วย ดูน่าอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันคิดว่าใต้ต้นไม้ควรมีเตียงอาบแดดด้วยนะ ให้ฉันได้อาบแดดทุกวัน ใช่แล้วแบบนี้แหละ และฉันต้องการหมวก และก็ค็อกเทลแสนอร่อยแก้วใหญ่ นี่แหละชีวิตจริงๆ
โอ้ว้าวแมรี่ปลูกกล้วยที่สนามหญ้าด้วย ส่วนฉันก็หิวมากๆ โอ้ยแค่ลูกเดียวก็ไม่ได้ขี้งกจังเลยแมรี่ ช่างเถอะ ฉันเล่นของเล่นของฉันแล้วไม่ชวนเธอด้วยเหรอ เป็นไงล่ะไม่เข้า ใช่แล้วเข้าแล้ว ฉันชนะ ฉันเกิดไอเดียเล่นสนามหญ้าขึ้นมาแล้วด้วย ฉันสามารถทำสนามบาสเกตบอลได้ ฉันเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพอยู่แล้ว แถมได้รับเชิญไปเข้าร่วมรายการตั้งมากมาย และตอนนี้ฉันจะโยนแล้ว
โอ๊ยเจ็บนะ
โทษทีเอมม่าโยนลูกบาสขึ้นมาได้ไหม
ได้แล้ว
อะไรกันเนี่ยเธอโยนลงห่วงในครั้งแรกได้ยังไงกัน ไม่รู้มาก่อนเลย
ส่วนฉันจะประกอบชิงช้าสนามหญ้า ฉันคิดว่าไม่ยากเท่าไหร่หรอก โอ้ใช่ฉันทำได้ ให้ตุ๊กตาตัวโปรดของฉันนั่งที่ชิงช้าอันนี้ และนี่คือกล่องจดหมายสุดน่ารักของฉันเอง ยังขาดสติกเกอร์น่ารักน่ารักอยู่ มันสวยขึ้นไปอีกนะ สวยจัง แล้วพวกนั้นทำอะไรกันอยู่นะ โอ้ไม่ใช่ทางนี้ เออฉันไม่น่าเห็นเลยอะ ไม่ช่วยทำตัวปกติบ้างได้ไหมเนี่ย และเอมม่าทำอะไรอยู่อะเธอทำกล่องจดหมายให้ตัวเองงั้นเหรอ ฉันก็อยากทำเหมือนกัน และฉันมีไอเดียที่น่าทึ่งด้วยล่ะ จากกล่องสีเหลืองธรรมดาธรรมดาแบบนี้ เอาดอกไม้ไปจุ่มในสี แล้วก็มาทำลายที่กล่องกัน ออกมาน่ารักจังเลย กล่องจดหมายอันนี้เข้ากับบ้านฉันมากๆ
ฉันก็อยากทำกล่องจดหมายเหมือนกันนะ แต่กล่องสีน้ำเงินมันดูน่าเบื่อเกินไปฉันติดไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ และจากนั้นก็เป็นขาด้านข้างด้วยบุรุษไปรษณีย์ต้องกลัวแน่แน่ มันดูเจ๋งมาก โอ้เขามาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้มีจดหมายมาหาฉันหรือเปล่าคะ เพื่อนจากแอฟริกานั่นเอง ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้ช่วยส่งจดหมายไปหาบ้านอื่นก่อนนะครับ โอ้สวัสดีพ่อหนุ่มมีจดหมายมาถึงนายด้วยเหรอ เดี๋ยวเอาใส่ไว้ในกล่องให้นะ โอ้ยกล่องจดหมายของนายกัดมือฉันน่ะ ตลกเรื่องไงเนี่ยอย่าทำแบบนี้อีกนะ โอ้โห สาวสวยคนนี้เป็นใครเนี่ยสวัสดีครับคนสวยสวยมากจนละสายตาไม่ได้แล้ว ไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยครับเพิ่งย้ายมาเหรอโอ้ยโอ้คุณสวยมากๆจนผมสะดุดนะมีจดหมายมาส่งด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ แต่ครั้งหน้าระวังสะดุดด้วยนะ ฉันเห็นพวกเธอตกแต่งสนามหญ้าเสร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นไปตกแต่งภายในกันดีกว่า
แน่นอนงานแรกเราต้องเปลี่ยนสีผนังให้เป็นสีฟ้า และแน่นอนมันคือสีโปรดของฉันเอง ตอนนี้มาเริ่มกัน ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหน ส่วนสำหรับพื้นจะติดโฟมสีน้ำเงินด้วยล่ะ
Cool.
เยี่ยมมาก มีอะไรอีกนะที่ต้องทำอ่ะ ใช่แล้ว ฉันต้องการที่แขวนสายปืนและก็ของเล่นของฉันเอง ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหน สุดยอดไปเลย ฮักกี้วักกี้ดูแลของเล่นให้ฉันด้วยนะ ต่อไปฉันต้องติดเพชรสองสามเม็ดที่ฉันเพิ่งเจอใน Minecraft นะ เอาล่ะต่อไปเป็นต้นระเบิดไดนาไมต์เหมาะกับมุมนี้มากเลย ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับหนูน้อยสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของฉันเอง ฉันจะเรียกเขาว่าแจ็ค วิ่งให้สนุกนะ ต่อไปมาทำโซนเล่นเกมกันเถอะ สุดยอด ตรงนี้เป็นที่เล่นเกมที่เจ๋งมากเลย
โอ้ว้าวไม้ตกแต่งห้องเขาได้เท่จริงๆ ฉันคิดว่าฉันต้องทำอะไรเหมือนกันในสไตล์ของตัวเองนะ ก่อนอื่นมาเริ่มจากทำกำแพงกัน แน่นอนเราต้องการสีชมพูมากกว่านี้ โดยยาทาเล็บสีชมพูของฉันจัดการในเรื่องนี้ได้ หยุดไม่ได้นะแต่ฉันอยากวาดรูปหัวใจนะ สุดยอด ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันต้องการ ส่วนที่พื้นจะเป็นพรมสีชมพูนุ่มๆ และที่กำแพงจะมีเมฆสีชมพูน่ารักน่ารัก และแน่นอนรูปถ่ายของแฟนฉันด้วย เราดูเหมาะกันมากเลยใช่ไหม มุมนี้ฉันจะวางโต๊ะ และก็เป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก และเครื่องเล่นแผ่นเสียงเพราะฉันชอบปาร์ตี้ แน่นอนฉันต้องหวีผมเพราะฉันสวยตลอดเวลา ทาแป้งเล็กน้อย นิดหน่อยเท่านั้น และฉีดกลิ่นน้ำหอมสุดโปรดให้กลิ่นหอมอยู่เสมอ โอ้ฉันเกือบลืมไปเลยว่าฉันมีแมวน้อยโมนิก้าอยู่ ฉันจัดเตียงให้เธอด้วยนะ เธอเป็นแมวที่วิเศษที่สุดในโลกเลย เธอดูชอบที่นอนมากเลยนะ ทุกคนทำห้องของตัวเองเสร็จแล้วแต่ฉันยังไม่ทำอะไรเลย ต้องจัดการเรื่องนี้ด่วนด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลืองที่ฉันชอบ มันต้องสดใสมากๆ ฉันต้องการให้ห้องนี้มีแสงแดดส่องถึงเพื่ออบอุ่นและรู้สึกดีอยู่เสมอ โอ้ สวยจังเลย เอาล่ะมาทาสีทั่วกันเลย โอ้สดใสจังฉันชอบ ต่อไปฉันอยากเทพื้นด้วยทรายอุ่นๆ เพื่อให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ที่ทะเลเสมอเลย โอ้ยสนุกจังเลย และเป็ดน้อยต้องเหมาะกับผนังแน่นอน และตรงนี้ต้องมีของเล่นสุดโปรดของฉันอยู่เต็มชั้น สวัสดีทุกคน โอ้ฉันรักพวกเธอทุกคนเลย และจะมีมุมให้วาดรูปด้วยนะ ตรงนี้ และเล่นอะคูเลเล่ของฉัน และภาพนี้เข้ากับมุมนี้มาก ดูสินี่คือรูปคู่ของฉันกับเจอรี่หมาของฉันเอง เจอรี่บอกทุกคนสิห้องห้อง ฮะเขาน่ารักมาก และนี่คือเตียงของนายเพื่อน เจอรี่นายอยากได้กระดูกไหม อยากได้เหรอ โอ้เก่งจังเลย เอาไปสิเด็กดี กินให้อร่อยนะ พวกเธอสร้างบ้านได้เจ๋งจริงๆ บอกพวกเราได้ใน โอ้เย่ เราได้ไอศครีม สุดยอดไปเลย เลือกการ์ดเพื่อดูว่าใครได้ความเร็วแบบไหน ฉันได้ปกติ มันดีมาก ฉันได้กินเร็ว เย้ ส่วนฉันได้ช้าอย่างเซ็ง เออเร็วเข้าจูลี่ ฉันเชื่อในตัวเธอนะ เร็วเข้า หมดหวังจริงๆเลย โทษทีนะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันอยากลองไอศครีมของฉันมากๆ โอ้ช้อนติดอะ ดึงออกมายากจังเลย อีกนิดเดียว แล้วเข้านิโคล เย้ ได้แล้ว โอ้สาวๆ ดูเหมือนว่าฉันเพิ่งทำไอติมแท่ง อืม วิเศษไปเลยเธอโชคดีจัง โอ้ยบรื้อจู่ๆก็หนาวอะ ยังดีที่ฉันได้กินเร็วๆ และกินไอติมให้หมดก่อนจะถูกแช่แข็ง อืม อร่อยจังอ๋อ โอ้ไม่นะนิโคลโอ้โอ้ ฉันมีที่เผา ช่วยนิโคลยังไงดีโอ้ ฮะ ฉันรู้แล้ว ฉันทำให้เธออุ่นด้วยไดร์เป่าผม เธอต้องรู้สึกตัวเร็วๆแน่ เฮ้ย ขอบคุณนะ บรินนี่ เธอมาทันเวลาพอดี เฮ้ย จูลี่ พอเลย ขอบใจแต่ไม่ต้องหรอก ต่อไปก็ฉันนะ เย้ ในบรรดาไอศครีมทุกประเภท ฉันชอบแบบโคนมากที่สุด เพราะงั้นมาทำไอศครีมโคนสวยๆที่ทุกคนต้องทึ่งกันเลย ตักใส่ในโคน ว้าว สุดยอด ฉันก็อยากกินเหมือนกัน นี่หยุดนะ ฉันยังทำไม่เสร็จเลย ว้าว เจ๋งไปเลย ฉันชอบไอศครีมมาก นี่มันน่ากินมากๆเลย อืม อร่อยจัง สุดฟิน อืม เธอโชคดีจังเลย โอ้โอ้ไม่นะอ้า ให้ตายเถอะ ไม่ต้องเสียใจนะ โอ้ โอ้ ไอศครีมมันละลายหมดแล้วอะ อ๋อ แต่ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เธอจะทำอะไรอะ ไม่รู้สิ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวก่อน อย่าทำแบบนั้น อ๋ออ๋อ โอ้ เธอโอเคไหมอะ แน่นอน มันคือมิลค์เชค ว้าว นูเทลล่า ฉันเอาการ์ดใบนี้ และฉันได้ กินช้าเป็นเต่าอ่ะเฮ้อฉันโชคดี ความเร็วสูงสุด ความเร็วปกติและฉันมีความสุข ฮะ พวกขี้แพ้ ฉันได้กินก่อน แต่ต้องรอจากบริตนี่อีกแล้ว โอ้ช่างเถอะ ฉันรอไม่ไหวแล้วจะรอช็อกโกแลตนะ เอ้า มีสิ่งตลอดเลยเหรอ แต่ว่านิ้วฉันแข็งแกร่งพอที่จะฉีกมันออกได้ แล้วก็กินช็อกโกแลตแสนอร่อย อืม นี่สิความสุขที่แท้จริง แนะนำให้กินเร็วๆด้วยสองนิ้วไปเลย ฮะ นี่มันสุดยอดมาก อร่อยจัง ยิ่งนูเทลล่าเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อย ห้านิ้วไปเลยเป็นไง สุดยอดไปเลย นิโคลกินได้น่าอร่อย แต่สกปรกไปหมดแล้ว อ้าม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  อร่อยจัง อีเธอสกปรกจริงๆ เปิดฝา อีกนิดเดียว อร่อยจังเลย ได้ไงกันเนี่ย นูเทลล่าหมดแล้วแย่ที่สุด แต่ว่ายังมีติดแขนอยู่ แย่ ฉันกินหมดก่อนใคร เราอะไรอยู่จูลี่ จริงด้วย ฉันไม่ได้กินนูเทลล่ามานานแล้วจนลืมไปว่าต้องทำยังไง ฉันว่าจะลองกินจากขวดแบบนี้เลย จะได้ไม่สกปรก อืม เยี่ยมไปเลย แบ่งให้ฉันบ้างได้ไหมอ่ะ เฮ้ย รู้อยู่แล้ว แต่ฉันมีอีกวิธีนะ ด้วยการใช้อุปกรณ์ในการขโมยนูเทลล่า แบบนี้ฉันสามารถแอบกินนูเทลล่าของจูลี่ได้สุดยอด อามอ๋ออะไรกันเนี่ย โอ้ นิโคลแอบกินนูเทลล่าของฉัน ก็ได้ จะสอนบทเรียนให้เธอเดี๋ยวนี้ ขอให้มีความสุขกับนูเทลล่าและซอสพริกตาบาสโกที่เผ็ดที่สุดในโลก อื ม โอ้ทำไมมันถึงเผ็ดล่ะ ปากกำลังลุกเป็นไฟแล้ว ฮะไม่นะช่วยฉันด้วยฮะ เออโอเค เธอมองหานมอยู่หรือเปล่าล่ะใช่ไหม ใช่แล้วเร็วเข้าขอแล้ว ก็ได้เอาไปสิ เฮ้ยเขายังชั่วนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะจูลี่ พวกเธอโชคดีจังเลย ฉันยังไม่ได้ลองนูเทลล่าเลยสักนิด ฉันจะช่วยเร่งความเร็วเดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากนะ ทีนี้ฉันต้องลอกฟิล์มออก เร็วเข้า เฮ้ยทนไม่ไหวแล้ว กินให้อร่อยนะ จัดการเลยขอบคุณ อีกนิดเดียวใกล้แล้ว เฮ้ยเราไม่ไหวจริงๆนะ ว้าว เฮ้ยน่าเบื่อจังเลย ดูเหมือนต้องนั่งไปจนแก่แน่ นี่ไปกันเถอะ เห็นด้วย โอ้น่ากิน อร่อยจัง เธอกินหมดหรือยังเนี่ยโอ้นิโคมานี่สิ เรามาแล้วอีกแล้วเธอเพิ่งได้ชิม มันอร่อยมาก อีกนานแค่ไหนเนี่ย ว้าวสกิทเทิลส์เต็มถังเลย ต้องอย่างนี้สิเราโชคดีมากๆขอให้ฉันได้กินเร็วๆช้าเหรอแย่ที่สุดเลย ในที่สุดฉันก็ได้กินเร็วๆแล้วเรามาตั้งนานหมายความว่าฉันได้กินปกติเยี่ยมไปเลย อ้ำอ้ำอ้ำ เออโอ้ไอเดียฉันจะเรียงลูกกวาดตามสี จะรู้ว่าสีไหนอร่อยกว่ากัน ว้าวฉันเรียงเป็นสีรุ้งแล้ว แต่มันกำลังจะหายไปฉันจะกินลูกกวาดเรียงสีด้วยหลอด เริ่มจากสีแดง ฮะ อะไรเหรอลิ้นของเธอกลายเป็นสีแดงไปหมดแล้ว โอ้จริงด้วยเฮ้ยตลกจัง มาดูกันว่ากินลูกกวาดสีม่วงจะเปลี่ยนสีลิ้นได้ไหม ว้าวออกมาเจ๋งมาก สุดยอด สีต่อไปสีส้ม สีเขียวด้วย กินให้หมดสวยจังเลย เป็นสีรุ้งแล้ว เธอคิดว่าไงบริตนี่ฮ่ามันเจ๋งมาก ฉันลองไม่ไหวแล้วฉันจะลองเหมือนกันดูสิว่าฉันทำอะไรได้โอ้ยหน้าผากฉัน ฮะฉันมีไอเดียแล้วเอาถังมาให้ฉันสิ ทีนี้เธอก็รับนะฉันจะโยนให้ อ้ำอ้ำ เธอคว้างเร็วเกินไปแล้วฉันรับไม่ทัน โอ้โห เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ฉันนึกออกแล้ว ทีนี้บริตนี่ต้องรับลูกกวาดได้แน่อ้า โอ้ย ฮะดูนี่สิฉันเป็นโรคสกิทเทิลส์หมายความว่าฉันมีลูกกวาดติดตัวอยู่ไปเสมอเลย นี่มันสุดยอดมากอร่อยจัง เจ๋งไปเลย ทั้งสนุกและก็อร่อย วิเศษที่สุดฉันมีความสุข เออบริตนี่นิโคลยังกินไม่เสร็จสักทีเลยอะ อ้าม เธอกินช้าใช่ไหม แล้วเข้า ทีนี้ก็เคี้ยวลูกกวาดเร็วกว่านี้ เฮ้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นต้องรออีกนาน โอ้ฉลาดมากจูลี่ อร่อยจังเลย พวกเธอทำอะไรเนี่ย ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเดี๋ยวนี้ อ้าวเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ฮะฮะฮะ เป็นไงล่ะ โอ้ไม่นะ ลูกกวาดหายไปไหนหมดแล้ว ฮะขอโทษนะนิโคลแต่อร่อยมาก
นี่แหละโต๊ะอาหารสำหรับวันพิเศษ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลยในวันเกิด อ๋อ มีคนมา ฉันจะไปเปิดประตู สงสัยจังว่าใครมา สวัสดี ดอกไม้สำหรับเธอ น่ารักจัง ขนมหวานเต็มไปหมดเลย น่ากินสุดๆ ว้าว แถมมีน้ำพุช็อกโกแลตอีกด้วย ฉันจะลองจุ่มป๊อปคอร์นและมัชเมลโล่ อร่อยเกินบรรยาย อืม ลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า โอ้ฉันรักช็อกโกแลตมากเลย ฉันจะเอาดอกไม้แต่งใส่แจกันก่อนแขกจะมา นี่แหละเยี่ยมเลย ลองคุกกี้ด้วย เจนนิเฟอร์ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะ แต่เธอก็เริ่มกินก่อนฉันแล้ว เธอทีมีอาฉันลองไม่ไหวนะ น้ำพุมันอร่อยมาก เอามานะ อะไรอีก มันต้องอยู่บนโต๊ะวันเกิดของฉันนะ โอ้ไม่เอานะ เธอทำชุดฉันเลอะหมดเลย ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ คอยดูเธอ รอเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเธอได้ใน challenge นี้ ฉันไม่คิดงั้น ฉันแน่วแน่สุดๆ และไม่มีอะไรหยุดฉันได้
สตรอเบอรี่สดๆ เยี่ยมเลย อืมฉันเริ่มได้แย่สุดๆ ฉันคงไม่พูดงั้น ฉันได้สตรอเบอรี่หอมสุกกำลังดี และช็อกโกแลตก็ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ฉันนี่โชคดีจริงๆ เธอก็อยากได้ใช่ไหมมีอา นี่ทำไมเธอถึงแกล้งฉันล่ะเจนนิเฟอร์ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ สตรอเบอรี่เป็นของฉัน คนเดียว โอ้ยฉ่ำมาก เป็นคู่ที่ลงตัวกับช็อกโกแลตเลย หยุดโยนสักที ฉันไม่ชอบนะ ไม่เอานะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เธอกำลังจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันก็แค่อยากโชว์มายากลน่ะ มันออกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะ ฉันจะลองโรยหลายๆลูกเลย และฉันจะรับมันให้ได้
Yummy.
เริ่มอวยพรให้ฉันด้วยมีอา เอาไม่นะ มันผิดพลาดไป มันไม่เข้าปากสักอันเลย โอ้หน้าฉันมีแต่ช็อกโกแลต แล้วก็เสียสตรอเบอรี่ไปเปล่าๆด้วย เธอควรได้รับมันแล้ว ความผิดของเธอ มาดูกันเถอะว่าเธอจัดการกับพริกยังไง ฉันว่ากินพริกยังยากกว่ารับสตรอเบอรี่ในอากาศเสียอีก และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันไหม แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ ฉันได้ยินมาว่าบางคนก็กินพริกกับช็อกโกแลต ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไม แต่นี่มันน่าสะอิดสะเอียนสุดๆ แต่ฉันรับไม่ไหว คอยดูเลย มีอาหน้าเธอกำลังแดง เพราะฉันกำลังติดไฟ ฉันกำลังพ่นไฟ ช่วยที ฉันต้องทำยังไง ฉันกำลังตื่นตระหนก เธอก็แค่หาน้ำให้ฉันสักแก้ว หรือดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุนี่ก็ได้ ฮ่าเขายังชั่ว เออแต่ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเพิ่งโดนเผา ฉันอยากจะพักสักนิด เอาไม่นะ เธอเผาสตรอเบอรี่ของฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้วว่าอะไรอยู่ใต้ฝา ฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลฉันดีใจจังฉันได้ขนม แล้วเธอได้อะไรล่ะ มาดูกันเลย ให้ตาย นี่มันปลาดิบ จะอ้วก แล้วมันยังเหม็นสุดๆ งั้นก็กินแล้วเข้าสิกลิ่นจะได้หายไป นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย มาดูกันว่าเธอจัดการยังไง อย่าเอาปลาเหม็นๆมาใกล้ฉันนะ เก็บไว้ดมเองสิ เธอนี่ใจดีจริงๆ บูแล้วเธอจะทำให้ฉันกลัวทำไม โอ้หล่นเลย เอาปลาของเธอไปและกินมันให้หมด เธอพูดถูกอย่างหนึ่งฉันต้องกินให้เร็วเท่าที่ทำได้ หมดแล้ว ฉันทำมันได้แล้ว สยองสุดๆ ดีที่มันจบสักที งั้นก็ถึงเวลาของสกิทเทิลและฉันก็มีความคิดดีๆแล้ว เทลงใส่ถ้วย ด้วยช้อนนี้ ก็จะทำให้ฉันตักลูกกวาดที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตได้ ฉันว่ามันสะดวกสุดๆเลย ฉันขอบ้างได้ไหม อย่าเพิ่งกวนฉันสิเจนนิเฟอร์ เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังยุ่ง กับของที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ในที่สุดฉันก็ได้ลองสกิทเทิลในช็อกโกแลต โอ้โห นี่มันอร่อยเหาะไปเลย ฉันไม่สงสัยเลย แต่ฉันขอลองบ้างสิ
Yummy.
เอาลูกกวาดกลับมาที่เดิมนะ ยายตะกะ แค่ให้เพื่อนสักชิ้นจะเป็นอะไรไป ดูสิ เราทำสกิทเทิลหกลงในน้ำพุเลย นี่มันดีที่สุดแล้ว ออกมาเยี่ยมเลย อืม อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลอง ไม่และไม่อีกครั้ง ฉันบอกแล้วไง ฉันจะจำไว้เลย จานถัดไปมาเปิดดูพร้อมกันเถอะ เบอร์เกอร์แสนอร่อย ฉันมีความสุขมากๆเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร เค้กก้อนใหญ่ สวยและอลังการมาก ครีมพวกนี้ทำให้ฉันหน้ามืด เธอทำอะไรน่ะ อย่าแตะต้องเค้กของฉันอีกครั้งด้วยมือสกปรกของเธอนะ เธอก็กินเบอร์เกอร์ไปสิ เธอพูดถูก ฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็รอง สงสัยจังว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง ฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตมาก่อนเลย แต่ฉันว่าอย่าลองดีกว่า ยายบื้อ มันก็เห็นได้ชัดว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เข้ากันสุดๆ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เธอต้องกินไส้เบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ทั้งแตงกวามะเขือเทศผักกาดเนื้อและซอส จากนั้นก็เหลือสิ่งที่สำคัญ และช็อกโกแลตเคลือบขนมปังจะเป็นของหวานของฉัน โอ้ใช่ ฉันเกือบลืมชีสไปนะ ต้องกินมันด้วย มันอร่อยโดยไม่ต้องมีช็อกโกแลตช่วย ดูเนื้อย่างนี่สิ เธอจะไม่ชอบมันได้ยังไง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันยากที่ปฏิเสธสุดๆ และก็ฉันเกือบจะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้ว อดทนอีกนิดนึง ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ใช่ เหลือแค่ขนมปังแล้ว อย่างที่คิดถึงเวลาอาบมันด้วยน้ำพุแล้ว
All right, all right, all right.
มันต้องออกมาเหมือนเค้กหรือแซนด์วิชแน่ๆ หน้าตาและกลิ่นดีเวอร์ โอ้ อร่อยจัง แผนฉันได้ผล เยี่ยมไปเลย ฉันอิ่มแล้ว ฉันดีใจกับเธอด้วยที่กินหมด งั้นฉันก็ลองกินเค้กของตัวเองได้ แต่จะกินยังไงให้มันไม่เลอะ นึกออกแล้ว เธอต้องตัดมันเป็นชิ้นๆ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตไง ง่ายขึ้นเยอะเลย ฉันต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งแล้ว มานี่เลยเจ้าเค้ก ถึงเวลาอาบน้ำด้วยช็อกโกแลต ฉันมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีงามมาก จะเป็นอย่างอื่นได้ไง ดูน่ากินสุดๆ ถึงเวลาชิม อืม อย่างที่ฉันคิดไว้เลย ขอฉันกินด้วยสิ เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม มันไม่มีผลอะไรสักหน่อย ไม่ งั้นก็ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองยายจอมตะกะ เธอไม่เคยแบ่งฉันเลย งั้นฉันจะใส่ซอสตาบาสโกลงไปในน้ำพุมาดูกันว่าเธอจะว่ายังไง และฉันมั่นใจว่าเธอไม่ชอบรสเผ็ดแน่ๆ แค่ไม่กี่หยดก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ฉันอยากกินมันอีก มันอร่อยมาก เธอหยุดไม่ได้หรอก เธอชอบมันมากเลยเหรอ มากๆ แน่นอน แต่ทำไมมันเผ็ดจัง ปากฉันกำลังติดไฟ ฉันต้องกินช็อกโกแลต โอ๊ย มันไม่ดีขึ้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ายิ่งกินก็ยิ่งเผ็ด ช่วยด้วย Oh my god. ก็ดูเหมือนว่าเธอจะกินช็อกโกแลตใส่ตาบาสโกมากเกินไป ฉันต้องช่วยดับไฟก่อน มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แต่ก็ไม่สำคัญหรอกเพราะตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว